ใหม่กิจกรรมใหม่นะคะอ่า My Secret Bistro co กับ Lotte วันอะไร World World สักอย่าง <laughs> น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น อาจจะเป็นสวนสนุกหรือตัวละครอะไรสักอย่างนะ เราไม่ค่อยแน่ใจ เราไม่ได้รู้จักตัว raccoon หรือตัวอะไรสองตัวนั้นนะ ก็เป็น Lotte World Event นะคะ ซึ่งอีเวนต์มีเยอะมากหลากหลายมาก แล้วก็เดี๋ยวจะมาค่อยๆไล่เรียงให้ดู แต่ใครไม่มีเวลาก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังก่อนนะคะ ว่าอีเวนต์นี้ก็คือทำ quest Daily ทำ quest อีเวนต์พิเศษแล้วก็ ออกล่าของให้เยอะๆนะคะ เราก็จะได้จิ๊กซอว์มา แล้วจิ๊กซอว์ก็มาแลกของรางวัล กับตั๋วก็มีโอกาสลุ้นของรางวัลเช่นกันเป็นตั๋วเขาเรียกว่าเป็น lottery นะ lottery เป็นสิ่งใหม่ที่เกมนี้ยังไม่เคยมีมาก่อนนะเราเราเพิ่งเห็นเห็นครั้งแรกนะตั้งแต่เล่นมาประมาณ สี่ห้า ปี ห้าหก ปีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้ฟังกันใครไม่มีเวลาก็ ลุยเข้าเกมไปเลยนะคะ ใครมีเวลาก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันให้ดูนะว่ารางวัลมีอะไรบ้าง โอเค อันนี้เป็น quest อันหนึ่งที่เราเพิ่งทำเสร็จไปนะ เราจะได้จิ๊กซอว์ห้าสิบ อัน quest ที่เป็นตัว E อันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีวานนะคะ หนุ่มหน้าสวยของเรา โอเค เอ่อ quest อันนี้เป็น quest ใหญ่ เป็น quest E นะคะ มีเวลา ยี่สิบสี่ วัน ทำไปเรื่อยๆ ก็จะเก็บ ruby เก็บค่าประสบการณ์เล็กๆ น้อยๆ นะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้อาจจะมีหรือไม่มีจิ๊กซอว์เราไม่แน่ใจ แต่อันนี้ที่เป็น quest daily ของปกติอยู่แล้ว ซึ่งเราจะได้ตัว Event Coin อยู่แล้ว รอบนี้เราจะได้เป็นตัวจิ๊กซอว์พิเศษด้วย อ่า อีเวนต์ก็ reset ทุกทุกวันเนาะสี่ทุ่มของประเทศไทยนะคะ ก็อันนี้ก็แนะนำทำให้ครบทุกอันเลย แล้วก็ได้จากการออกล่าของปกติ ซึ่งปกติเราก็จะได้พวก Event Coin ของต่างๆอยู่แล้ว แล้วเราก็จะมีโอกาสได้จิ๊กซอว์ด้วยอันนี้นะคะ ซึ่ง map แรกเนี่ยก็จะไม่ไม่ต้องไปหวังอะไรมันมาก แนะนำว่าก็ขึ้น map ใหญ่ๆไปเลยดีกว่านะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็ซื้อตัวมาเพิ่ม ตัวธรรมดาก็ได้ตัว สองพัน ก็ได้ หรือใครอยากลงทุนดู ad ก็ได้นะคะ จะได้เป็นตัวที่ดีมาก ได้ Event Coin เพิ่มขึ้นด้วย เราไม่แน่ใจว่าจิ๊กซอว์มันนับเป็นอะไรนะ เป็น Ingredient เป็น Material หรือเป็น Event Coin หรือเปล่า อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจไม่มีข้อมูลนะคะ แต่ก็ซื้อซื้อไว้ก็ได้ถ้าใคร เออ เราไม่น่าไปแบบนี้เลยเนาะ เราน่าจะไปแบบใหญ่อันนี้เนาะ ทีนี้ใครที่ตุนตุนพวกอุปกรณ์ออกล่าของไว้เนี่ยนะ พวกพวงมาลัยอะไรต่างๆไว้ก็ตอนนี้ใช้ได้เลยนะคะ <laughs> ซึ่งแม่ตุนไว้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือไม่ค่อยได้เล่น ก็จะตุนไว้แล้วก็คอยมาเก็บตรงเนี้ยตรง Point Mall เนี่ยก็มาซื้อซื้อซื้อนะคะ ว่างๆก็มาแบบ refresh refresh แล้วก็ซื้อซื้อไป ทีละสิบอันยี่สิบอันเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ตรงที่เป็น Daily Daily Delivery ตรงนี้นะคะ ขาดอะไรก็ เมื่อกี้เราขาดอะไรนะ เฮมอันนี้เฮมไหมนะอ่าก็วันละครั้งสองครั้งก็มาขอไปนะ ตั๋วเรามีเยอะกันอยู่แล้ว โอเค อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอักษร ตัวอักษรที่ เอ่อ จิ๊กซอว์ เมื่อกี้ได้จิ๊กซอว์มาใช่ไหมอ่ะ ไปดูที่ Lotte Event World เนี่ย ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ที่เป็นตัว น่าจะเป็น Raccoon นะ ถ้า ถ้าผิดขออภัย อ่า อ่ะ แลกสดๆเลยแล้วกัน สองหม้อ สองหม้อ อ่ะ ไปดูที่ mailbox อ่ะ สอง mailbox นะ อ่ะ receive เสร็จแล้ว ต้องไปกดรับตรงไหนอีก ต้องกด storage consumables อันนี้ เปิด เราซื้อหม้อ A ถึง E นะคะ เราจะมีสิทธิ์ได้ A B C D E นะคะ ซึ่ง A กับ E มันเป็นสระไง ก็มีโอกาสได้หลายคำอยู่แล้ว เปิดหม้อแล้ว ซึ่งหม้ออยู่ใน storage นะคะ พอเปิดแล้ว มันก็จะเข้าไปอยู่ในนี่ตรงโพสต์ตรง inbox ของเราตรงนี้นะคะ ให้เรากด receive เมื่อกี้เรากด receive ไปแล้วเราไม่ได้อัดคลิปขออภัยนะคะ แล้วมันถึงจะเข้าไปอยู่ในนี่ตรงนี้ letter storage <laughs> ได้ E มาสองตัว โอเค ทีนี้อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งใจร้อนที่จะแบบว่า อ๋อ มันมีสีเขียวให้ด้วย ดีจังเลย โอเค อย่าเพิ่งใจร้อนใช้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เพราะว่า อืม เราอาจจะแบบเหมือนไม่ได้อยากได้อันเนี้ย เข้าใจปะ ไม่ได้อยากได้ pet contract อะไรเงี้ย เราสะสมไปเรื่อยๆก่อน เราก็ดูว่ารางวัลที่เราอยากได้ อย่างเช่น Gyro Drop อ่ะ เราอยากได้ Gyro Drop แล้วก็โอเค เล็งไว้ ดีจังเลยอ่ะ มันมีสีเขียวให้ด้วย เราตอนแรกเราคิดว่าเราต้องแบบจดใส่กระดาษแล้วนะ ก็ อ่า อ๋อ โอ้ โอ้ เราก็เล็งไว้ก่อนว่ารางวัลที่เราอยากได้คืออะไร อย่างของที่แม่อยากได้ก็คือนี่ Guild Income เออเขาเรียกอะไรนะ Guild Material นะคะ สามารถ Royal Jelly Magic Glass แล้วก็ Magic Crystal แล้วก็ส่วนอันอื่นถ้าได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่ ไม่ได้ซีเรียสอะไร Gyro Drop ก็เป็น เป็น Income Deco ที่ อืม ที่น่าจะแบบพิเศษอะนะ น่ารักดี ไม่รู้มันจะ drop ลงมาได้ไหม อุ้ยมัน drop ด้วย <laughs> ตกใจ ตกใจ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ทีนี้ก็การที่จะได้จิ๊กซอว์เนี่ย ก็เน้นให้ไป map ที่ระยะเวลานานๆนะคะ แล้วก็แนะนำว่าอันนานที่สุดอันไหน แล้วเราก็แบบกดดูโฆษณาสักวันละสองที ก็จะเป็นการ boost เพิ่มตัว ตัว ตัวจิ๊กซอว์นะ ให้เราได้มากขึ้น แล้วก็ แล้วก็นั่นแหละ ก็เวียนเวียนเข้าเกมบ่อยๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ได้จิ๊กซอว์มากขึ้นนะคะ อ่ะ ต่อไป ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้นะคะ อ่ะ ว่ามันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก อีเวนต์นี้นะคะ จะมาตั้งแต่ January สิบสอง วันนี้เราอัดคลิปวันที่ สิบห้า late มาสามวันขออภัย <laughs> แล้วก็ จะอยู่ประมาณถึง February นะคะ วันที่เก้า อ๋อ ตอนนี้คุยกับน้องซีอยู่ น้องซีเป็นเจ้าของเพจ My Secret Bistro Thailand นะคะ ก็คอยแนะนำกันตลอดเวลา ขอบคุณน้องซีมากเลย ก็ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน อันนี้คือ เนี่ย อันที่แลกได้จากตัวจิ๊กซอว์เมื่อกี้นะคะ คำว่า Gyro Drop G Y R O D R O P อ่า ห้าล้านแปด โอเค ก็เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันเป็นค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานแล้วว่าราคามันจะประมาณนี้ ห้าล้านแปดนะ สมัยก่อนตอนที่เล่นใหม่ๆนี่คือ สองแสน ก็หรูหราแล้วอะ <laughs> โอเค แล้วก็เมนูใหม่ สอง เมนูก็อัพ อัพเรื่อยๆเลยนะ ทำ ทำไปเรื่อยๆ ยี่สิบ นาที ยี่สิบ นาทีก็แนะนำทำไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้แบบเก็บ ruby จากการที่มัน level up นะคะ แต่ก็อย่าลืมทำเมนูอื่นๆด้วยแหละ เอาไปส่งเรือไปทำอย่างอื่น ทำ quest นะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นชิ้นตกแต่งที่สามารถซื้อได้ ซื้อได้ไหม Lottery Waffle โอเค ซื้อได้ใน Furniture Store นะคะ น่ารักมากเลย อันนี้ก็ซื้อได้เหรอ อืม โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นสิ่งที่ได้จากการทำ quest quest ที่เป็น quest ตัว E อะค่ะ quest ทั้งหมดเคลียร์ได้ โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็จะทำได้ ห้าล้านเก้าแสนเหรียญต่อ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ชั่วโมง อ่ะ เฟอร์นิเจอร์ โอ้ย น่ารักมุ้งมิ้งอ่ะ น่าเอามาประดับตกแต่งมากเลย ตึ๊ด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  อ๋อ ซื้อได้ด้วย heart และ coin นะคะ heart หรือ coin ลอง ลองไปดูกันละกันนะว่าชอบไหม อุ้ยมันน่ารักมุ้งมิ้งมากเลย ใครที่สนใจไอ้ ไอ้ตกแต่งอันเนี้ยไปดูในร้านของเอริกะได้นะ ร้านของเอริกะนี่ก็อัปเดตแล้วมีเพลง เพลงพิเศษด้วยนะ อ่า อันนี้อะไรอีก อันนี้อะไรอีก อันนี้น่าจะซื้อหรือเปล่า ทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะ ราคา ห้าสิบ ล้านซื้อได้ที่ อุ้ย เหรอ ต้องเลเวล เก้าสิบ เดี๋ยวไปดูหน่อยดีกว่านะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น อีเวนต์เซตใหม่ ก็มันจะเวียนมาประมาณทุกปีนะคะ ทุกคอลเลกชันก็จะเป็น event coin ที่อย่างที่รู้ๆกันหมดเวลาเราก็คือหายวับปั๊บปั๊บนะคะ ก็แลกกันให้หมด บอลลูน บอลลูน อันนี้ได้จากการออกล่าของก็เก็บ event coin สามหมื่น event coin มาแลกนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างแปลกตาทีเดียวเป็นบอลลูนตั้งสองอันเนี่ยนะคะ Price Event Coin โอเค อ่ะ สเต็ปตึ๊ดๆห้าล้านเก้าโว้ห้าล้านเก้านะคะ อัปเกรดได้ด้วย โอ้ เดี๋ยวนี้ชอบเป็น Event Coin ที่อัปเกรดกันได้เนาะอ่าตัวนี้ตัวนี้ทำอะไรอ่ะ Server Palace Season เอส เอส Server will be อ่าอืม Chef Costume โอเค ก็มีมีอัปเดต costume เหมือนเดิมนะคะ ทุกครั้งที่มีการ re season ใหม่ก็จะแบบมี costume เพิ่มขึ้นมาอยากใส่ชุดตะมุงตะมิงแบบนี้ก็ไปซื้อหากันมาได้นะคะ แล้วก็ เอส เอส Server ซื้อที่ไหนเนี่ย Available at staff upgrade not available at staff staff draw โอเค ก็อัปเกรด staff นะคะ ใครยังอัปเกรด staff ไม่เป็นลองไปหาคลิปของแม่ดูได้ย้อนหลังนะคะ ยังเหมือนเดิมทุกประการนะคะ การอัปเกรด แนะนำให้อัปเกรดในช่วงที่มีอีเวนต์ ซึ่งตอนนี้ยังมีอีเวนต์อยู่นะคะ อีเวนต์มันเยอะมาก ไม่รู้จะทำไง อันนี้เป็นกล่อง Lucky Box จาก วี ไอ พี นะคะ ซึ่งใครเป็น วี ไอ พี ก็จะสามารถใช้ Ruby ได้ในราคาถูกกว่าคนสามัญชนอย่างเรานะคะ คนสามัญชนก็สามารถซื้อได้นะคะ สี่สิบ ซื้อ สี่สิบ กล่องก็จะการันตีได้ หนึ่ง อันไปแลกในตัวอีเวนต์ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจิ้มพาจิ้มไปมันมันชักเยอะละ ดูไม่ทันละ Guild Workshop นะคะ โอ้ยน้องเสือน่ารักมากเลย แต่ปีนี้พี่กระต่ายนะคุณอ่าชาเขียว อันนี้น้องซีอยากได้ <laughs> หนออันนี้นี่เอง เป็นของกิลนะคะ ของกิลก็จะโหดๆนะคะ Production Reward ตั้ง ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้าน coin เนี่ย ใช้อ่า guild Material ตามนี้นะคะ ห้าสิบห้า หกสิบ ห้าสิบห้า อืม อัปเกรดได้เช่นกัน โอ้ ใครที่อยากจะอัปเกรด ไม่ใช่อยากอัปเกรด อยากได้ guild Income Decoration ที่มีมูลค่าขนาดนี้สูงๆ อย่างนี้แนะนำนะคะ ร้าน ร้านของน้องซีได้เลยนะ เพจชื่อ My Secret Bistro Thailand ภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์เข้าไปใน Facebook ได้เลย ก็มีการขายของเหล่านี้ด้วยนะคะ เชื่อถือได้ แล้วก็น่ารักนะคะ มีการอัปเดตกิจกรรมต่างๆเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูได้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอเลยนะจ๊ะ โอเค คือถ้าสะสมเองมันยากมาก <laughs> แต่ถ้าใครอยากสะสมเองก็คือต้องแบบขยันไปบ้านเพื่อนบ่อยๆบ่อยๆถึงบ่อยมากๆ ไปทุกวันวันละสักแบบ สามสิบ คนอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าใครไม่มีเวลาอยากจะเป็นสายเปย์ก็ไปเปย์กับน้องซีได้เลยนะคะ น้องซียินดีให้บริการจ้ะ โอเค ไปตรงไหนก่อนดี ประเด็นคืออ่ะเอาปุ่มอีเวนต์ด้านซ้ายบนแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ยังดูให้ไม่หมดอ่ะ ไปที่คาเฟ่ไปอ่านอีกอันนึงก่อน มันเยอะอ่ะ คือมันเยอะไปไหนอ่ะ collaboration event อ่ะ มีอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะ Letters you can buy the alphabet อันนี้ก็อธิบายเรื่องการซื้อ lottery อ่ะซื้อซื้อการได้มาของจิ๊กซอว์อ่ะทีนี้คนที่แลก อ่ะแลกตัวเอาตัวอักษรมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มเต็มคำแล้วมันก็จะได้รางวัลใช่ไหมเป็นตัวทองเป็นตัวแดงอะไรก็ว่าไปเป็น guild material เราก็ได้ ticket ticket เนี่ย มันจะไปอยู่ในคลังของเราซึ่งซึ่งเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน เราจะรอรอวันที่วันที่เท่าไหร่วะน่าจะประมาณแปด อืมประมาณแปดกุมภาอาจจะ late กว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยเขาจะ random lottery ทุกใบนะคะว่าใครจะเป็นหนึ่งร้อยผู้โชคดีที่ได้ manager สองตัวนี้คือลอตตี้กับลอรี่อ่ะตัวผู้ชายน่าจะชื่อลอรี่ตัวนี้น่าจะชื่อลอตตี้เป็นสองตัวมาจาก lotte นะคะ <laughs> ก็ใครถ้าใครเป็นหนึ่งร้อยผู้โชคดีนะช่วยมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะจะแสดงความยินดีด้วยเลยเพราะว่าโห คนเล่นเกมนี้มันก็เยอะนะได้ได้แค่ร้อยคนเองแจกน้อยจังเลยอะอ่ะประกาศผลวันที่สิบเจ็ดกุมภานะคะกาปฏิทินไว้ถ้าใครขอให้ได้ขอให้โดนขอให้โชคดีนะอย่างน้อยแลกกันคนละหนึ่ง รางวัลหนึ่งคำก็ยังดีอะนะจะได้มีโอกาสลุ้น lottery เผื่อเป็นหนึ่งร้อยคนที่โชคดีอ่ะต่อไปกิจกรรมที่สอง ไม่ได้สองมาก <laughs> กิจกรรมมันเยอะมากอันนี้เป็นเป็นเรื่องการทำ ไอ ดี ใหม่นะคะใครที่แบบอยากชวนเพื่อนมาเล่นตอนนี้เฮ้ยมาเล่นเป็นเพื่อนหน่อยมาสร้างสัตว์เลี้ยงแล้วก็มาให้ฉันไปแบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเธอหน่อยอะไรเงี้ยก็แนะนำว่า subscribe ช่องแม่ไว้ด้วยนะ <laughs> แล้วก็ชวนเพื่อนมาแล้วก็มาให้เขา up level ไปถึงห้าสิบ ไปไปไปสอนเขาเลยแบบนี่นี่นี่ดูคลิปนี้ดูคลิปนี้นี่แล้วก็ดูคลิปวิดีโอจะได้ได้ค่าประสบการณ์เยอะๆเอาเลเวลห้าสิบให้ทันวันที่แปด กุมอ่ะกุมภานะคะก็จะได้อันนี้ได้เลยไม่ต้องลุ้นนะ แต่ต้องเป็น ไอ ดี ใหม่ที่สร้างในช่วงสิบสอง กันยาเออไม่ใช่กันยาสิบสองมกราถึงแปดกุมภาอ่ะดูปุ่มอีเวนต์ด้านซ้ายบนนะจ๊ะ ใครอยาก add เพื่อนแม่ add มานะใครยังไม่ได้ add อย่าลืม add ใครไม่ได้ subscribe อย่าลืม subscribe นะคะช่อง ATITA OYOYO นี่เลย เออโอเคเสร็จสิ้นเดี๋ยวกลับไปดูอีเวนต์ก่อน <laughs> ยาวยาว อ่าฮึอืมฮึอ่าปุ่มอีเวนต์ข้างล่างเนี่ยดูสิมันมาเป็นพืชเลยอย่างนี้นะคะมีการซื้อ event box อันนี้ก็ปกตินะคะถ้าอันนี้ก็เป็น lucky box ที่หมุนฟรีสามครั้งต่อวันเนาะถ้าใครหมุนโดยใช้ Ruby นะครบสี่สิบครั้งการันตีได้หนึ่งอันอันนี้คล้ายๆกัน Elysium นะตัวที่เมื่อกี้ชี้ให้ดูนะคะเป็นผีเสื้อสวยมากนะคะขนาดสี่คูณสี่ใหญ่โตก็หมุนไปนะหมดหลายพัน Ruby แน่นอน อันนี้ก็ Premium Recruit นะคะอ่า staff เป็นโอกาสที่คุณมีโอกาสได้ staff เอส เอส แต่ปกติก็คือมักจะต้องหมุนประมาณแบบอย่างน้อย สามถึงสี่สิบ ครั้งถึงจะได้ เอส เอส มาตัวหนึ่งแต่ถ้าคุณไม่อยากหมุนไม่อยากใช้ตัวสีทองไม่อยากใช้ Ruby คุณแค่อัปเกรดนะคะใช้ไฟใช้เงินแล้วก็ใช้ staff เกรดต่ำๆมาอัปเกรดก็จะได้ ก็จะได้รางวัลตรงนี้นะคะแม่อัปเกรด staff เอส เอส ไปแล้วสามตัว ก็จะได้รางวัลเป็น Ruby แถมมาด้วย การอัปเกรด staff เป็นระดับ S ก็มีประโยชน์นะ เพราะว่าระดับ S อ่ะมันหาได้ยาก ฉะนั้นมันหลากหลายมาก เราอาจจะได้เป็นแบบเซต Snow White หรือว่าเซตพวกที่เป็นเหมือน event coin season อย่างนี้ก็ได้ ก็แนะนำอัพอัพอัพกันนะคะ แล้วก็ตุนไฟเอาไว้ ค่อยมาอัปเกรด staff ตอนที่มันมีกิจกรรมแบบเนี้ยนะคะนะคะ ก็จะคุ้มค่ามาก New Year Countdown อีกละปึ๊บปึ๊บอ่าไอตัวนี้อ่าไว้มีพลุอ่ะอืมสวยงาม มันไม่ได้ตกแค่ สี่สิบ นะ บางคนแบบอยากได้เยอะๆ ก็มีต่อ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ คงไม่แล้วมั้ง ใครมันจะชอบอะไรกันขนาดนั้นอันนี้ก็เหมือนกันมันเยอะเหลือเกิน ทีนี้เอามาดู shop กันบ้างนะคะ shop shop store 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 คอลเลกชันเมื่อกี้ที่พูดถึงนะคะ นี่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 อ่าสามตัวนี้จะแลกจากการแลก event coin ก็ได้นะคะ แต่สี่ตัวเนี้ยต้องลุ้นเอาจากการอัปเกรดจาก A เป็น S เออใช่ใช่เอาเอา staff เกรด A ยี่ห้อไหนก็ได้นะ season ไหนก็ได้มาอัปเกรดแล้วมันก็จะลุ้นว่ามันจะสุ่มๆได้ S S S อ่ารุ่นไหนนะคะ Store มาดู Store กัน อ่ะ ตรงนี้คือ Premium Staff ใครที่มีตั๋วสีเหลืองตั๋วทองนะคะ แนะนำใช้กับอีเวนต์ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ นอกช่วงไม่ต้องใช้เปลืองนะคะ เพราะว่า Premium Staff มีโอกาสได้ เอส เอส แล้วก็ต่ำสุดแค่ A เอง ก็ดีมากๆ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้ A กับ A กับ S นะคะ เหลือแค่ สาม วันเนาะ มีโอกาสได้พวกนี้ เดิม โอ๊ะ มีโอกาสได้ตัวนี้ด้วยเหรอ อ๋อ โอเค โอเค เราชอบตัวนี้มากเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเพิ่มเวลา party time ให้เยอะขึ้นนะคะ ซึ่งเรามีอยู่แล้วตัวหนึ่ง ตอนแรกเราคิดว่ามันจะไม่มีโอกาสได้แล้วนะเนี่ย อ๋อ แต่ถ้าใครหมุนไม่ได้สักที เหมือนแม่เนี่ยแหละ แม่หมุนมาชาติเศษอะ <laughs> ก็ได้แค่ตัว ตัวนี้นี่ได้ฟรีด้วย จากตอนนั้นเล่นมาหลายปีแล้วนะคะ เหมือนจะเคยได้พวกนี้แค่ครั้งหรือสองครั้งเองในชีวิตจากการเล่นหลายปีนะ <laughs> ตัวนี้สามารถซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู ก็อันนี้ อ่า มีโอกาสได้ S แล้วก็ A ซึ่ง S เนี่ยได้ยากมากนะคะ อืม โอเค คูณสองตรงนี้ไม่ไม่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ ไปดู boutique boutique อ่า มันจะมีใหม่ๆมาใช่ไหม อ่า นี่ไงมยังโว โวยง ขออภัยอ่าน <laughs> อ่าน อ่านไม่เป็นจริงๆภาษาเกาหลีนะฮะ นี่ก็สวยอยู่นะ อ๋อ อ่า โอ้ ใส่แล้วดูเป็น ดูเป็นแดจังกึม ไม่ใช่แดจังกึมสิ ต้องเป็นแบบฮองเฮาอะไรแบบนี้ใช่ไหม สวยอยู่ สวยอยู่ ใครสนใจมาซื้อได้นะจ๊ะ อีเวนต์ อ๋อ เรามีอยู่แล้ว อ่ะ apply เลยแล้วกัน <laughs> นี่ก็สวยนะ สามสิบ เพชรก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะ ไม่ได้แพงเท่าไหร่ <laughs> พยายามหาสุดๆ อ่า นี่ค่ะ โอ้ย มียงวอลปลอมตัวมาเนาะ อ่า นี่ห้าสิบแพงนิดนึง มันน่ารักอ่ะ เป็นผู้หญิงแต่ทำทรงผมผู้ชายก็เท่อยู่นะ แต่อันนี้ไม่ไหว ไม่ไหวจะเกียร์ โอเคค่ะ อ่ะ Lucky Box Lucky Box อย่าลืมมากดกดกดทุกวันนะคะ สามวัน โอ้ยโอ้ย ราคาดีจังเลยอ่ะ อ๋อ นี่ราคาเท่าไหร่อ่ะ สิบเอ็ดล้าน โอ้ ราคาดีนะเพื่อนๆ sell sell โอ้ เออ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ราคาดี สิบเอ็ดล้าน อันนี้เท่าไหร่ สิบเอ็ดล้านเหมือนกัน อันนี้ถูก อันนี้ถูก มาลองได้เนี่ย อันนี้ที่บอกว่าถ้าเป็น วี ไอ พี จะซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่านี้นะคะ รางวัลก็จะเป็นลุ้นเหรียญเนาะ อันนี้ก็ สิบ ครั้ง ห้าร้อยแปดสิบห้า ใช่ไหม ถ้าซื้อต่อเนื่องก็มีลดราคาอีกนะ ห้าแปดห้า ใช่ไหม เดี๋ยวดู วี ไอ พี เท่าไหร่ สี่สองห้า เท่านั้น ลดลงไปร้อยกว่ารูบี้นะคะ แล้วก็ยังลดอีก อืม นะ วี ไอ พี เขาก็เป็น เป็น วี ไอ พี ของเขาแหละ อ่ะ ไปดู store อีกนิดนึงนะคะ store ที่เป็น furniture furniture ตรงนี้จะมี income decoration พิเศษใหม่แล้ว มันจะเป็น สองพัน รูบี้นะคะ ซึ่งเราอยากได้อันนี้จังเลยนะคะ สิบแปด ล้าน อัปเกรดสูงสุดได้ ยี่สิบเจ็ด ล้านนะคะ ก็สวยงามอลังการ ลองดูขนาดด้วยบางอันมันแบบดูยิ่งใหญ่แต่ขนาดมันแค่สองคูณสองอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบไม่ได้ดูใหญ่โตมากนักอะไรอย่างนี้นะฮะ เวลาอัปเกรดแล้วมันจะมันจะขยายใหญ่ไหมอ๋อไม่ใหญ่สองคูณสองเหมือนเดิม อืม สองคูณสอง สองคูณสอง สองคูณสองคูณสอง เออ แต่ก็น่ารักอะ่ะ ก็ไม่กินที่ตะมุงตะมิงนะคะ เราเคยซื้ออันนี้มาสองอันเรารู้สึกเสียดายจังเลย <laughs> สองพันรูบี้ น่าจะเก็บซื้ออันที่มันใหญ่กว่านี้อะไรอย่างงี้ อ่านี่ อันนี้เป็น lotte นี่ lotte มาแล้วนี่ มันก็จะกระจายกระจายอยู่นะ จะขึ้นมาเป็นอันแรกๆเลย บางอันก็ดูเหมือนเหมือนอันที่มันเคยมีเลยนะ วอลเปเปอร์เขียวๆ อันนี้มันดูคุ้นๆยังไงไม่รู้นะ Floor Share Screen อ่า นี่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  ซื้อด้วยหัวใจ สามหมื่นสี่พันหัวใจเดียว อะไรมันจะแพงขนาดนั้นแล้วใครจะซื้อกว่าจะสะสมได้สามหมื่นสี่พันหัวใจมัน มันไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคุณค่ะ decor อ่าอันนี้สวย อู้ห้าสิบ ruby แพง แพง อืม แพง อืม แพงค่ะ plant plant บางอันราคามันก็ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่เนาะ <laughs> ว่าไหม อ่ะ โอเค โอเค ประมาณนี้ โอเค ก็อย่าลืมทำ quest ประจำวันกันให้ครบทุกคน และแถมอีกนิดนึง ใครที่อาจจะไม่ได้ดูคลิปเราครบทุกอันนะ เรามีเทคนิคในการเก็บจาน ซึ่งมันเป็น Daily Quest อันที่สองหรือสามไม่แน่ใจนะคะ มันดีมากเลย มันคือการทำให้คนล่องหนไป <laughs> มันก็จะเก็บจานได้ง่ายขึ้นมาก คือกดที่ กดที่ ไม่ใช่ store มั้ง กดที่เมนู กด View นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็กด Hide ไว้ด้วย แล้วเราก็จะโล่งๆแบบนี้ทำให้แบบเก็บจานได้ง่ายมาก อ่ะ เรายังมี quest เก็บจานอยู่เหรอ โอ้ ดีเลย มันก็จะแบบ โอ้ สะดวกสบายอะค่ะคุณ แต่ว่ามันก็จะใช้กับ quest ที่กดตัวละครไม่ได้ ถ้าเกิดตัวละครมันมานั่งในร้านอย่างเงี้ย เราจะกดไอ้ตัวใสๆเนี่ย เราจะกดไม่ได้ ต้องกดพระราชินีอะไรเงี้ยไม่ได้ ต้องไปกดนอกร้าน กดนอกร้านก็ไม่ได้นะ เออ กดคนไม่ได้เลย ก็ต้องเอาออก ก็ต้องเอาออก กดวิว กดวิว อ่า ก็จะกลับมานะจ๊ะ กดคนได้เหมือนเดิม โอเค เติมน้ำแล้วก็ทำอาหารกันต่อไปนะคะ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมคลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว ถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ บางทีก็อาจจะเก็บรายละเอียดไม่ครบ หรือว่าอาจจะพูดอะไรผิดไปบ้างนะคะ ยังไงขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ดูมาจนจบคลิปนะจ๊ะ ไปก่อนละ บายบาย อย่าลืมทำอาหารกันนะจ๊ะ โอเค นี่มันจะได้เพชรเห็นไหม นี่ อัปเกรดไปเลย ปิ้งปอง โอเค ไปละไปละ บายบายนะจ๊ะ